รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Modern Mom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะคุณผู้ชมซินดี้ได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ซึ่งก็พูดถึงวิธีการดูแลลูกน้อย และคุณแม่หลังคลอด ด้วยวิถีธรรมชาติ ซึ่งซินดี้ว่าน่าสนใจมากๆ แล้วก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณแม่มากมายเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ซินดี้ก็เลยเชิญเจ้าของหนังสือมาพูดคุยกับเราในรายการค่ะ
สนับสนุนโดย Orthoplus EF Center จาก Opaldent
ค่ะอย่างที่ซินดี้บอกไปแล้วนะคะว่าหนังสือที่ซินดี้อ่านที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะมีชื่อว่ามหัศจรรย์ธรรมชาติช่วยแม่ลูกสุขภาพดีค่ะและอย่างที่ซินดี้เกริ่นไปแล้วค่ะว่าวันนี้ได้เชิญผู้เขียนนะคะหรือว่าเจ้าของหนังสือเล่มนี้มาพูดคุยกับเราในรายการด้วยและตอนนี้เธอก็นั่งอยู่ข้างๆซินดี้นี่เองค่ะขอต้อนรับนะคะคุณดวงทิพย์อโรราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้เล่าคร่าวๆอะค่ะว่าหนังสือเล่มนี้นี่คือเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะหนังสือเกี่ยวกับดูแลวิธีดูแลธรรมสุขภาพวิธีธรรมชาตินะคะสำหรับคุณแม่ที่คลอดลูกแล้ว
ค่ะก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของโภชนาการนะคะ nutrition ของทั้งแม่และก็ลูกด้วยเอาเป็นว่าพักสักครู่นะคะช่วงหน้าจะกลับมาคุยกับคุณดวงทิพย์ต่อนะคะเรื่องท่าต่างๆซึ่งอาจจะให้คุณแนะนำสักหนึ่งท่าให้กับคุณแม่ที่กำลังชมอยู่ด้วยนะคะพักสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แน่นอน <chuckles> ค่ะ
ช่วง I am Mom สนับสนุนโดยซิลเดิม ครีมลดรอยแตกลาย
คุณแม่หลังคลอด นอกจากจะทุ่มเทกายใจเพื่อดูแลเจ้าตัวเล็กอย่างดีที่สุดแล้ว ก็ไม่ควรลืมที่จะดูแลตัวเอง ด้วยการให้ความสำคัญกับการกินอาหารให้ครบ 3 มื้อ และได้รับอาหารที่มีโปรตีนสูง เพื่อนำไปซ่อมแซมร่างกายที่สึกหรอ รักษาแผลจากการคลอด และชดเชยโปรตีนที่สูญเสียไปกับการให้นมเจ้าตัวน้อยค่ะ แต่อาหารที่มีโปรตีนสูง ควรเป็นแบบไร้ไขมันนะคะ เช่น เนื้อล้วนๆจากเนื้อไก่ อาหารที่มีโอเมก้า 3 เช่นปลา รวมถึงควรทานผักและผลไม้ด้วย เนื่องจากมีกากใยที่สูงมากค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมดูแลผิวด้วยครีมบำรุงผิว ที่มีส่วนประกอบของโปรตีนจากธรรมชาติ ที่จะช่วยลดรอยแตกลายให้ผิวกลับมาเรียบเนียนด้วยนะคะ
ร่วมแชร์เคล็ดลับการมีผิวสวยของคุณ ด้วยการส่ง SMS มาที่ 4123302 2 ท่านแรกรับผลิตภัณฑ์ซิลเดิมไปเลยค่ะ
การเล่านิทานให้ลูกฟังถือเป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านความคิดและทางด้านอารมณ์ให้กับเด็ก โครงการเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูก ภายใต้โครงการสายรักแห่งครอบครัว ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเป็นองค์อุปถัมภ์ได้ดำเนินการสร้างวิทยากรกระบวนการสานสายรักแห่งครอบครัวในทุกจังหวัดมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา 5 ปี ซึ่งในปีนี้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มุ่งส่งเสริมเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับกลุ่มคนทำงาน โดยจัดค่ายอบรมสัมมนาเติมความรู้ให้กับวิทยากรกระบวนการทั้ง 40 พื้นที่ พื้นที่ในเรื่องของพัฒนาการเด็ก การเล่านิทาน การอ่านหนังสือ การเล่นกับลูก การเตรียมความพร้อมเด็กและครอบครัวไทยสู่ประชาคมอาเซียน ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมวัยซนค้นโลก ซึ่งต่อยอดจากโครงการเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูก เพื่อพัฒนาเด็กวัย 7-9 ปี ด้วยกระบวนการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ของเล่นอาเซียนมีเสียง เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการและศักยภาพของความคิดสร้างสรรค์อย่างไร้ขีดจำกัด การจัดงานมหกรรมเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูก เมื่อวันที่ 15-17 พฤศจิกายน 2556 ที่ผ่านมา ได้รับความสนใจจากพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นอย่างมาก ซึ่งทุกคนที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้ ต้องการให้จัดกิจกรรมเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูกอย่างต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้หายไปจากสังคมไทย เพราะเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ และควรที่จะขยายผลการเล่าอ่านเล่น ให้เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัว เป็นเครื่องมือสร้างความอบอุ่นให้ครอบครัว และสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง การเล่านิทานอ่านและเล่นกับลูก สามารถช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดี บางครั้งสูงกว่าเด็กในวัยเดียวกัน และกิจกรรมเหล่านี้ยังช่วยพัฒนาเด็กที่มีพัฒนาการช้ากว่าเด็กปกติได้ดีขึ้นด้วย จากความสำเร็จที่ผ่านมากรมจะยังคงสืบสานพระปณิธานในการดำเนินโครงการเล่านิทานต่อไป เพื่อให้เกิดวัฒนธรรมเล่าอ่านเล่นขึ้นในครอบครัว ชุมชน เพราะกิจกรรมนี้สามารถสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลูกหลาน ซึ่งความสัมพันธ์ที่ดีคือเกราะป้องกันที่ดีสำหรับการเติบโตของเด็กในยุคปัจจุบัน และจะยังคงดำเนินการสร้างเครื่องมือเหล่านี้นำมาเสนอในงานมหกรรมปีต่อไป โดยมุ่งหวังให้ภาคส่วนอื่นได้รับรู้ มองเห็นประโยชน์ และมีความประสงค์ที่จะนำไปสร้างให้เกิดโครงการนี้ในพื้นที่ของตัวเอง โดยกรมจะยินดีเป็นพี่เลี้ยงในการสร้างวัฒนธรรมเล่าอ่านเล่น เพื่อเกิดการขยายผลต่อไปทั่วประเทศ
ModernMom.
ตอนนี้เรากำลังคุยในเรื่องของการนวดให้กับลูกน้อยนะคะ ไม่ทราบว่ามีช่วงเวลาในวันที่เหมาะสำหรับการนวดน้องมากที่สุดหรือเปล่าคะแล้วควรที่จะนวดใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ ถ้านวดได้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าลุงทิพย์แนะนำช่วงเช้าหลังจากเขาตื่นแล้วก็กินนมเสร็จแล้วอาจจะ30-40นาทีหลังจากทานจะได้เขาไม่หิวมากเวลาเขาหิวมากเขาจะร้องไห้แล้วนวดไม่สนุกนะคะ
อืม ค่ะ ใช่
แล้วอีกเรื่องหนึ่งว่าพอดีช่วงเช้าจะมีแสงอาทิตย์เข้ามาในบ้านด้วยถ้าคุณมีห้องที่แบบได้ sunlight คือจะช่วยสร้างวิตามินดีในผิวหนังลูกด้วยเพราะว่าเป็น phototherapy เป็น
นะคะโอเคโอเค
natural phototherapy เลยนะคะสำหรับ
อืม
ลูก
ถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นบำบัดด้วยแสงอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเค
ๆแสง <laughs> สวย
ให้คุณดวงทิพย์แนะนำท่านวดง่ายๆสักท่าหนึ่งให้กับคุณผู้ชมได้ไหมคะ
ก็อาจจะมีจับขาลูกนะคะแบบขาพับที่
ค่ะ พับแล้วก็กดไปที่ท้องค่ะค่ะ
กดไปที่ท้องแล้วก็อยู่2หรือ3วินาทีนะคะแล้วก็ค่อยลงมาแบบทำเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ อืม
จะทำให้แบบที่ท้องปกติเด็กนี่เขาจะมีแก๊สจะมีลมค้างอยู่เพราะว่าการย่อยของเขายังไม่ค่อยสมดุลไม่ค่อย
ค่ะ
develop เต็มที่นะคะอีกท่าหนึ่งก็เอาแขนนะคะจับแขนแล้วก็ให้เขาพยายาม
ค่ะ ค่ะ
self hug ที่เราเรียกเป็นเกาะตัวเองชอบเวลาทำทุกครั้งนะคะไม่รู้เด็กทุกคนเขาจะยิ้มเลยนะคะท่านี้เขาจะยิ้ม
จริงหรือเปล่าคะ
แล้วก็ทำหลายๆที่เวิร์กช็อปด้วย
เหมือนกำลังมอบความรักให้กับตัวเองด้วยอืม
ใช่เขาชอบมากมีความสุขมากๆเลย
ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาจะขอพูดในเรื่องของโภชนาการวิถีธรรมชาติสำหรับลูกน้อยด้วยนะคะช่วงนี้ไปพบกับคุณหมอจุ้มจิ้มนะคะสำหรับคุณแม่ที่กำลังกังวลเรื่องโรคหัวใจระหว่างตั้งครรภ์ห้ามพลาดค่ะ
ช่วง Q&A สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Q&A ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการดูแลสุขภาพของคุณแม่ในช่วงตั้งครรภ์นะคะเราพบกับคุณหมออานนท์นะคะเรืองอุตมนันท์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมออานนท์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คืออยากทราบว่าโรคหัวใจเนี่ยถ้าคุณแม่เนี่ยตั้งครรภ์อยู่เนี่ยจะมีความเสี่ยงทำให้เกิดโรคหัวใจมากกว่าปกติไหมคะ
ระหว่างการตั้งครรภ์นะร่างกายคุณแม่เปลี่ยนแปลงมหาศาลเยอะแยะมากมายเพราะว่า
ค่ะ
รวมๆแล้วเนี่ยนะตอนระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่จะมีการสร้างเลือดเพิ่มขึ้นจากเดิม 40% ฮอร์โมนของระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยทำให้แม่เนี่ยมีเลือดขยายตัวนั่นแสดงว่าแรงต้านทานก็จะต่ำลงนั้นคุณแม่จะเหนื่อยง่ายมากกว่าปกติ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็บางคนเนี่ยก็คือว่าก่อนท้องนะไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ
ค่ะ
แต่ระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยไปหาหมอตรวจแล้วเนี่ยพบว่ามีเสียงเหมือนเสียงหัวใจรั่วเกิดขึ้นได้ ถ้าทำไมสงสัยเนี่ยก็ให้คุณหมอตรวจดูว่าเนี่ยปกติไหม
ค่ะ
ส่วนมากแล้วเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นปกตินะครับแต่ว่าในกรณีอีกอย่างหนึ่งคือคุณแม่เป็นโรคหัวใจก่อน
ค่ะ ค่ะอันนี้ค่ะ
ก็มาเมินก่อนว่าคุณแม่เนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้หรือเปล่านะ
ค่ะ
คุณหมอโรคหัวใจเนี่ยเขาจะดูว่าคุณแม่เป็นพวก functional class ไหน ก็คือว่าเราแบ่งโรคหัวใจเป็น 4 ระดับ
ค่ะ
ตามความสามารถที่สามารถทำงานได้ แย่แล้วก็คือว่าระดับ3ระดับ4เนี่ยเขาต้องดูว่าสมควรท้องไหม ถ้าท้องแล้วเนี่ยมีปัญหาตามมาระหว่างการตั้งครรภ์ได้
อืม
ก็คือเราจะเป็นแนะนำให้ตั้งครรภ์
ค่ะ
นั้นคนที่คุณหมอจะนำให้ตั้งครรภ์ได้คือระดับ1ระดับ2ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก่อนคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ในด้านวิโรคหัวใจนะก็คือควรจะวางแผนการตั้งครรภ์ก่อนทีนี้การตั้งครรภ์ก็มีผลต่อเด็กในท้องได้เหมือนกันนะเพราะว่า
ค่ะยังไงบ้างคะคุณหมอ
ถ้าหัวใจไม่ดีตั้งครรภ์เนี่ยลูกอยู่ในท้องเอาไว้นะก็มีเลือดไปเลี้ยงได้ไม่เพียงพอ ก็มีปัญหาเรื่องเด็กตัวเล็กกว่าปกติได้นั่นคือถ้าคุณแม่เป็นโรคหัวใจระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยคุณหมอก็นัดถี่ขึ้นดูว่าเด็กแข็งแรงดีไหมถ้าเด็กมีปัญหาไม่แข็งแรงคุณหมอก็อาจจะดูว่าจำเป็นต้องอาจให้คลอดก่อนวิธีการคลอดในคนที่โรคหัวใจนะก็มีหลากหลายแบบนะคือต้องดูว่าถ้าคุณแม่มีอาการไม่มากนักก็ให้คลอดเองธรรมชาติ
อืม
แต่ถ้าดูแล้วคุณแม่เหนื่อยมาก อาจต้องผ่าตัดคลอด
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาในช่วง Q&A แล้วนะคะพบกันใหม่วันเสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ModernMom
ช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการนวดนะคะแต่ตอนนี้ซินดี้อยากจะพูดในเรื่องของอาหารสำหรับลูกน้อย
ค่ะ ค่ะ
ก็ โดยทั่วไปแล้วอาหารที่เราให้เด็กทานนะคะก็จะเป็นผักผลไม้นมไข่ถั่ว
ค่ะ ค่ะ
ซุปนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่ามีอาหารอื่นๆที่คุณดวงทิพย์แนะนำหรือว่าที่สามารถช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานของลูกน้อยยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ อาหารเด็กแรกเกิดก็นมแม่ดีที่สุดนะคะต้องย้ำอันนี้อีกทีหนึ่งว่าสำหรับปีหนึ่งถึง2ปีก็ได้ให้ได้นะคะนมแม่แต่ว่าเวลาเด็กเริ่มมีน้ำลายเขาสร้างน้ำลายเยอะมากแล้วก็จะเริ่มมีฟันออกมา
ค่ะ อืม
เป็นช่วงที่เวลาน่าจะเสริมอาหารอาหารที่มาจากธรรมชาติเหมือนโอเคมันฝรั่งนะคะที่มาจากธรรมชาติคือมาจากดินเพราะว่ามันได้รับแสงจากพระอาทิตย์จะได้น้ำจากและ mineral จากดิน นี่เราเอามาปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปตัดแล้วก็ไปฝัง มันก็จะมี sprout ขึ้นมาใช่ไหมคะมันจะเกิด
มันก็จะเกิดใหม่ใช่ค่ะมันมีชีวิตอยู่
ใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีชีวิตอยู่
ค่ะอือฮะคือพูดง่ายๆถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ตู้เย็น
ค่ะ
มันก็จะตายก็เพราะว่ามั่นต้องเลี้ยงชีวิตตรงนี้อยู่นี่แหละค่ะอาหารที่พวกนี้ที่เราควรจะให้ลูกทาน
ใช ใช่ค่ะ ที่ควรจะให้ลูกทาน
อะไรที่มันอยู่บนเชลฟ์อยู่บนโต๊ะอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ขึ้นราไม่เสียไม่อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันคือ
ต้องหลีกเลี่ยงหน่อย
สารกันบูดสารเคมี
ใช่อาหารในธรรมชาติมีเยอะมากที่เราเรียกเป็น superfood ที่มี
ค่ะ
phytonutrient
ค่ะ
สูงมาก phytonutrient เป็นสารของอาหารนะคะที่พิสูจน์มาแล้วว่ามันมี anti cancer anti bacterial property ในอาหาร
ต้านมะเร็งแล้วก็ต้านอักเสบใช่ไหมคะอืม
ค่ะ การอักเสบใช่ค่ะ แล้วก็ anti fungal ด้วยที่จะช่วยฆ่าแบบไมโครบเล็กๆน้อยๆค่ะที่อยู่ในตัวเราก็ทำให้
ค่ะ เชื้อราต่างๆค่ะ ค่ะ
immune system ของเราดีขึ้น
ค่ะเอาเป็นว่าพักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อทีนี้ขอเรื่องของคุณแม่บ้างนะคะสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วง Baby Healthy สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทีโพเบบี้
ในช่วงเวลาที่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกกำลังขึ้นนะคะ ลูกอาจจะเกิดอาการหงุดหงิดงอแงร้องไห้ ไม่สบายตัวได้ค่ะ วันนี้นนมีเคล็ดลับนะคะ ในการดูแลลูกในช่วงเวลาที่ฟันซี่แรกกำลังขึ้นมาฝากกันด้วยค่ะ ช่วงที่ฟันซี่แรกของลูกกำลังขึ้นนั้น คุณแม่อาจจะสังเกตว่าบริเวณแก้มของลูกจะเป็นสีแดงสีชมพูระเรื่อเลยค่ะ และลูกก็จะมีน้ำลายมากกว่าปกติ จนบางครั้งไหลย้อยออกมาภายนอกปาก และเหงือกบริเวณที่ฟันกำลังขึ้นก็อาจจะมีอาการบวมแดงและก็คันทำให้ลูกมักจะร้องไห้งองแงหงุดหงิดมากกว่าปกติ ซึ่งจะเป็นอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ในช่วงที่ฟันกำลังขึ้น ลูกจะรู้สึกรำคาญและก็เจ็บเหงือก คุณแม่ก็จะสังเกตเห็นปุ่มขาวๆอยู่บริเวณตรงกลางเหงือกด้านล่างนะคะ จะเป็นบริเวณที่ฟันซี่แรกขึ้นก่อนค่ะ ลูกก็จะรู้สึกอยากเคี้ยว อยากกัดของ ซึ่งมีลักษณะค่อนข้างแข็งนะคะ อาการแบบนี้ก็คืออาการคันเหงือกค่ะ คุณแม่อาจจะหาของเล่นยางกัดให้ลูก เพื่อให้ลูกกัดแล้วก็บรรเทาอาการคันเหงือก หรือแม้แต่จุกนมยางก็จะช่วยลูกได้ค่ะ นอกจากของเล่นยางกัดที่ยืดหยุ่นได้ดีแล้วนะคะ คุณแม่ลองหาแครอทหรือว่าแตงกวาแท่งเล็กๆ เอาไปแช่เย็นแล้วก็ให้ลูกกัดแก้คันเหงือกได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรื่องของความสะอาดสำหรับยางกัดนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ของเล่นยางกัดของลูกเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดูแลเอาใจใส่ค่ะ เราควรจะล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าก่อน1ครั้ง และใช้ผลิตภัณฑ์ล้างขวดนมเด็กที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติ ผสมกับน้ำเปล่าพร้อมกับใช้แปรงขัดนะคะ หลังจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ นำไปผึ่งให้แห้งก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะ นอกจากจะเรื่องความสะอาดของลูกแล้วนะคะ ที่สำคัญลูกยังต้องการความรักความอบอุ่นการดูแลเอาใจใส่จากคุณแม่เป็นพิเศษในช่วงนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกรับมือกับอาการคันเหงือกอาการบวมแดงต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องให้เวลาและก็ดูแลเอาใจใส่ลูกอย่างเต็มที่กอดลูกบ่อยๆค่ะ แล้วก็คอยเล่นเป็นเพื่อนลูกอยู่เสมอก็จะช่วยได้เยอะเลยละค่ะ สัปดาห์หน้านะคะสำหรับคุณแม่ที่ต้องกลับไปทำงานหลังจากคลอดน้องแล้วนนมีเคล็ดลับในการเก็บสต็อกน้ำนมแม่มาฝากกันด้วยค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ T-Pro Baby
ถ้าที่ผ่านมาเราก็พูดถึงเรื่องของลูกนะคะ ทีนี้มาถึงคุณแม่มือใหม่บ้างค่ะ
ค่ะ
แน่นอนหลังคลอดแล้ว
ค่ะ
คุณแม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย และก็อารมณ์เยอะมาก
เยอะมาก
ไม่ทราบว่ามีหลักการในการเลือกทานอาหารหรือว่าดูแลตัวเองยังไง ที่จะทำให้เรากลับมา
ค่ะ
เป็นคนเดิมอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ที่จริงถูกต้องด้วยว่าคุณแม่เขาเปลี่ยนแปลงเยอะมากคือไม่ใช่ตัวเปลี่ยนด้วยนะคะคือฟอร์มเราก็เปลี่ยนไปเราจะรู้สึกอ้วนขึ้นจะมีฮอร์โมนที่ไม่เหมือนเดิมคือเราจะมีฮอร์โมนอะไรเพิ่มขึ้นที่ต้องสร้างนมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเวลาดูแลก็ต้องให้ความอุ่นความร้อน
อืม ค่ะ อืม
physically ไปถึง emotionally เลยนะคะ
ทั้งร่างกายด้วยอารมณ์ด้วยเรื่องของความร้อนความอุ่นค่ะ
อารมณ์ด้วย แล้วก็เรื่องอาหารเรื่องไลฟ์สไตล์มันต้องอุ่นหมดเลยเพราะว่าจะมีธาตุเย็นนะคะเป็น energy เย็น cold energy ที่ไปค้างอยู่ใน uterus ในมดลูกถึงเราก็มีแบบวิธีของคนไทยที่มีอยู่ไฟนะคะที่เขาทำนวดเหมือนใช้ประคบด้วยใช่แล้วก็ใช้น้ำมันอุ่นๆที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความร้อนแล้วก็ทำให้
อืม ประคบค่ะ
toxin นะคะที่ของที่ไม่ดีที่ค้างอยู่ใน
สารพิษต่างๆที่อยู่ในร่างกายค่ะ
สารพิษต่างๆนะคะที่มันจะช่วยทำให้ล้างออกมา
ซึ่งหนังสือเล่มนี้ต้องขอบอกเลยนะคะ มีสาระน่ารู้ แล้วก็ข้อมูลที่คุณดวงทิพย์กล่าวมาทั้งหมด เพิ่มอีกเยอะด้วยนะคะรวมถึงเมนูการปรุงอาหารด้วย
ค่ะ ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะก็พิเศษมากๆเลยนะคะ คุณดวงทิพย์ก็จะแจกหนังสือเล่มนี้นะคะสำหรับคุณแม่ 5 ท่านแรกนะคะที่มาแชร์เคล็ดลับนะคะในการเลี้ยงลูกน้อยผ่าน Facebook ModernMom TV ด้วยค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้คุณดวงทิพย์ฝากอะไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ให้คุณแม่ด้วยค่ะ
ค่ะเป็นหนังสือที่ดวงทิพย์เขียนจากประสบการณ์ตัวเองนะคะคือเราเลี้ยงลูกตัวเองใช้วิธีธรรมชาติหมดความรู้ของโบราณง่ายมากนะคะที่เราอาจจะ adapt ไปในชีวิตของเราง่ายมากถ้าคุณแม่มีความรู้เขาจะช่วยครอบครัวได้ทั้งหมดเลย
ค่ะ โอ้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณดวงทิพย์อโรราเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
<chuckles>
วันนี้มาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ข้อมูลดีๆกับเรามากมายขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
มากๆค่ะ
ค่ะช่วงนี้นะคะน้องออฟและน้องเฟรย่ากำลังรอเราอยู่ค่ะ วันนี้จะมาสอนน้องๆ ปั้นดินเป็นแหวนน่ารักน่ารักไปดูกันเลยค่ะ
ช่วง Play and Learn สนับสนุนโดย Staedtler
สวัสดีครับพี่ซินดี้และสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ซินดี้
นิ่ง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 สวยไหมเฟย่า
โห สวยมากเลยค่ะพี่ยักษ์พี่ยักษ์ทำจากไหนอะคะเฟย่าอยากได้ค่ะพี่ยักษ์ทำให้เฟย่าหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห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 มาเป็นชุดเลยได้เลยค่ะเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับเฟย่า
โอ้โห อุปกรณ์น้อยมากเลยค่ะ
คราวนี้
ยากไหมคะเนี่ย
ไม่ยากเลยค่ะเฟย่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับเราจะปั้นรูปเป็ดเพราะฉะนั้นเราก็นี่เลยครับเอาดินโพลิเมอร์สีเหลืองมาทำเป็นตัวเป็ด ติดหัวเป็ดหน่อย
ถ้ามีอุปกรณ์ก็หยิบได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำ
ลูกตาเฟย่ารู้ไหมครับว่าการปั้นนะครับนอกจากจะทำให้กล้ามเนื้อมัดเล็กของน้องๆเนี่ยมีการพัฒนาแล้วนะครับยังทำให้น้องๆเนี่ยได้มีการฝึกสมาธิแล้วก็ปัญญาของสมองให้ดีด้วยนะครับ เป็ดตายิ้มเป็ดตายิ้มพอเราปั้นเป็นรูปเป็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบนะครับเพื่อให้ดินโพลิเมอร์ของเราเนี่ยแข็งสมบูรณ์ซึ่งวันนี้นะครับพี่อ๊อฟก็เอาเข้าเตาอบให้น้องเฟย่าเรียบร้อยแล้ว
น่ารักมากเลยค่ะพี่ยักษ์ขอบคุณนะคะ
ทำไมเป็ดตัวเล็กลง <laughs> คราวนี้ยังไม่เสร็จเลยเฟย่าเราต้องมาติดกับแหวนก่อนใช่เปล่า
ใช่ค่ะ
โอเค เป็ดติดลงไป พอเราเอากาวนะครับติดเป็ดกับแหวนนะครับก็จะได้แหวนน้อยน่ารักเป็นรูปเป็ดแบบนี้เรียบร้อยครับผมแต่เสียดายมากเลยค่ะเฟย่าวันนี้หมดเวลาอีกแล้ว
งั้นไปพบกับพี่ซินดี้ค่ะ
ครับผมแต่วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณเฟอร์นิเจอร์จาก
ร้าน Touch Able ค่ะ
วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
การเล่านิทานอ่านหนังสือภาพให้ลูกน้อยฟังอย่างสม่ำเสมอ เป็นกระบวนการที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีทางด้าน IQ และ EQ แถมยังช่วยส่งเสริมให้ลูกน้อยมีจินตนาการ และมีนิสัยรักการอ่านอีกด้วย มูลนิธิ SCG จึงจัดงานเปิดตัวหนังสือภาพในโครงการนำหนังสือดีสู่เด็กไทย ที่ทุกครอบครัวสามารถเป็นเจ้าของได้ในวันที่ 12 ธันวาคม ณ อาคาร SCG 100 ปีกรุงเทพและในวันที่ 14 เดือนเดียวกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจะพลาดไม่ได้กับงาน เทศกาลนิทานในสวนปีที่ 10 กิจกรรมจุดประกายให้กับทุกครอบครัวตระหนักถึงการใช้หนังสือภาพ กระตุ้นพัฒนาการของลูกน้อย ณ สวนลุมพินีกรุงเทพ คุณพ่อคุณแม่จะได้พาเด็กๆ มานั่งฟังนิทานอ่านหนังสือภาพใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมทั้งกิจกรรมอีกมากมาย ที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัว กิจกรรมดีๆแบบนี้คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพาลูกน้อยไปกันให้ได้นะคะ มาร่วมสร้างวัฒนธรรมการเลี้ยงลูกด้วยหนังสือกันนะคะ
อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมสามารถแชร์ประสบการณ์เคล็ดลับและคำแนะนำดีๆ ในการเลี้ยงลูก ผ่าน Facebook ModernMom TV ค่ะ เราพบกันใหม่นะคะ เพราะ ModernMom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก สุดท้ายนี้ซินดี้ขออวยพรให้ครอบครัว ModernMom มีความสุขมากๆกับการเลี้ยงลูกน้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ